เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเดี่ยวสีนะครับน้องๆพี่ๆในแคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ อิดนะครับ แล้วก็น้องเฟรมแล้วก็เจี๊ยบนะครับวันนี้เราจะมาเดี่ยวสีงดโล่แผ่นปลอมแล้วก็ เกี่ยวกับปืนฟองนะครับ และหรือตัวที่ขังครับไม่ใช่งดนะครับ
อุ้ยไม้แดน คนสุดท้ายเลยเดี๋ยว
เฮ้ยไว้เดนิเอลใส่เป็นเลย
เอ้ยลืมว่ะ
โคตรฮา
เอ้ยเราใส่แปลนมาทำไมเนี่ยไวเดเนียลโอ้โหผมลืมนะครับ โอ้โห
รู้เรื่องเลยเดนิเอลใส่เป็น
จะเท่ากันปะเนี่ย เขาว่าอยู่มันลืมอะไรนี่แหละ
น้องจะรอดไหมเนี่ย
ไม่ใช่มันแหลกจัง
เดนิเอลใส่เป็น
เคยเห็น
เดี๋ยว โอ้ไม่ได้ใส่จี้นั้นมา
เราต้องฆ่าเจี๊ยบก่อน จริงๆนะเจี๊ยบอย่า อย่าว่ากันนะถ้าฆ่าคนถ้าตายคนแรก
ไม่ใช่นะ
เล่นดิ
ทำไมมันแหลกจังเจ็บ
ใช้หลุมด
เฮ้ยเสียงตายเลย
ำถ้าเขามีแลนด์มาร์คได้นี่
วันนี้ผมก็มาเล่นหมวกใหม่นะครับ แล้วก็ ผมมีคริสตัลนะครับแล้วก็
มันอีกทีหนึ่งอะ
ที่ไหนกันแล้วก็แปลงผมใส่แปลงมาทำไมเนี่ย
เบิ้ลอีกทีนึงอ่ะ
จะได้มีแลนด์มาไม่เปลี่ยน
โอ้ยอมลีดเลยเหรอทำไมไม่เบิ้ลสี่แต่จับได้แลนด์มาร์ค
อืม
ใช่
ใครแล้วใครเอาดุมดับไปพี่เลนไว้ตรงจุดสตาร์ทเดี๋ยว
โอ้โหไม่ได้หมวกเราจะเอาเลนเลนไหนทำมาหากินวะ
โอ้ยอย่าฆ่ากันเลย สั่นกันมาเถิด
คิดแตกแน่ๆเลย
อะไรเจี๊ยบทำอะไรวะ
แต่ให้เมืองเขาคูณไง
ไม่เห็นว่าเมือง ไม่เห็นว่าเมืองนี้มันจะแพงกว่าอย่างแรก
เนี่ย
ไม่ เสือกไม่วิ่งไง
ทำไมไม่จับปูนแปดอ่ะ
ดับไฟ
ไม่
เพราะว่าเราต้องมีแลนด์มาตรงนี้
นี้ใช่ไหมเพราะว่า
มันถูกไง
สุด
สมว่า
เฮ้ยขยับ
ไม่ได้อะไม่ใช่ไม่เลย
ไม่ช่วยใครแล้วฆ่าผมไม่งอน
แกเบิ้ลสิบ
สองได้
มีใครเอาดูดมาไหมวะโอ้โหกลัวดูดจัง เจนเย็นอิดเจนเย็น
เฮ้ยมันสวย
เว้ยไงวะ
หมวกก็มีหมวกก็ เบิ้ลหมวกไม่เบิ้ลไม่มีหมวกอะ หมวกไม่ติด อูได้หมีอีกอะ
ได้แลนด์มาร์กละต้องขยับ
ต้องเขย่า
ได้แลนด์มาร์ก ขยับได้ หายละ
กูบ้าเปล่าวะนี่กูบ้าเปล่าเนี่ยกูเล่นไวเดเนียลเสร็จไปเนี่ย
โคตรงอนอ่ะดูทำตัวดิ
บ๊อบ
อาชีพอยู่มา
อันที่อยู่อันอยู่
อายไม่อายหรอกฮาดี
งอนแรงโอ้ย โอ้ยบีพิมพ์
เฮ้ย โอ้โห
ใครก็ได้บ้านหลุมดำบอกให้ทีเอาไม่ได้ ร้อง พี่เจี๊ยบพี่โกงพี่เจี๊ยบแกล้งน้องอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีเด้งเลยครับ มาได้อยู่ไหนล่ะ อืม
โอ้ยสงสารน้องมั้งเถอะแลนด์มาร์คไม่มีเลย
โหโดนแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วเลยโอ้โหแน่
โดน
เล่นเล่นเลยเว้ย
งอนอ่ะ
ฮ่าฮ่า
พยายามสิน้อง
เออ พี่สั่นลงอีกแล้วอ่ะ ไม่สั่นลงวะทำไม
คนดีก็คนใจร้าย
โอ้โห
อ้าวชิบหายแล้ว เอต้าไม่มีบัฟอะไรเงี้ย
ไอ้ตามีบามีขี้แตกเลย
ช่วยกดด้วยนะเมื่อกี้ช่วยกดไปเลย
ไปช่วยตายตายหายเลยฆ่าน้องเมื่อกี้นี้งอน
thank you
เยเค เพิ่งรีบตายกันแล้วมันไม่หนุกเด้ คนดูเดี๋ยวเบื่อ วันนี้ต้องมีใครขี้แตกนะครับวันนี้
ตอนนี้กำลังหาปั้นคูณอยู่
ได้เหรียญเดียวก็พอใจวะ
อุ้ย
โอ้โห
อันนี้ลงทุนเลยเหรอ
ทำไมมันต้องตั้งใจเลยวะ
ตั้งใจ
ไม่ได้ถามจริง
ดวงสวย
ดีนะไม่ตัดการ์ดอะ
แต่ถ้า ถ้าตัดการนี่แย่เลยนะนั่นแหละ
อือหือ
แล้วดูพี่แกล้งดิโอ้แลนด์มาร์ก็ยังไม่มีอ่ะแพ้รู้
โอ้โหสามลังออกดีจัง
มองแพ้ตายห่าซะจบ พี่แกล้งอ่ะพี่ใจร้าย
ว่า
ไปยุดมา
ยับน่าจะชนะแหละตอนนี้ มาคูณแปดแล้วอ่ะ
เออ
ไม่ดูดไหม
เอ้า ไอ้เหี้ยหรือทำไม่ออก
โคตรกวนตีน
ยังออก
ตายแล้วลูกเบี้ยว
ไม่มีเด้งนะจะดูดไปไหนอ๋อ นึกว่า
มีเฟรมคนเดียวไม่มีเดนมาร์กอะ
แล้วใครทำให้แล้วใครทำให้ไม่มีฮะถามหน่อย
<laughs>
ทำตัวเองอะเฟรม เฟรมทำตัวเอง
พี่เจี๊ยบอะไรทำอ่ะ งอน
ถ้าแกไม่สร้าง
ลุงเอาค้อนมาปาหัวที่ไปเยอะเลย
โคตรแพงอ่ะ
สงสารสงสารผมบ้างเถอะ
โอ้แดเนียล
ดู
แดเนียลก็มาว่ะ
ลืมใส่ว่าจะใส่ว่าอยู่ลืมอะไรเอาเปลี่ยนมาเฉยโอ้โหมันมีเปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะ นี่ครับเพื่อนๆ
วอลไว้แดเนียลมัน
น้อง
มันกันดูดชาบอทที่ว่าเอามา
อี อีเฟไม่มีแลนด์มาเลยนะครับ
ไม่กดไม่ เจอสาม เป็นอะไรวะ
อ้าวเจี๊ยบเจี๊ยบหมดเขย่าแล้วเหรอน่าสนอยู่น่าสนอยู่
แม่งเนี้ยผมเขย่าไม่เคยติดอ่ะมันต้องตีนอ่ะ
เอาเอา
โดนอีเฟรมแน่ เฟรม
เป็นไงอ่ะ
เฟรมไปนู่นทำไม เฟรมไปนู่นทำไม
ไปตาย <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ไปหาเฟรม
แทนที่จะมา
งานนี้มีขี้แตก
เฮ้ยออกก่อนไม่ออกเดี๋ยวล่ะ แม่งเกมอวยห่าละ
มีหรือเปล่า
นี่ในหมวกในหมวก
เกมไม่อวย
เฮ้ยทำไมเดินดีจังอ่ะ
แพงโคตร
อ่าไม่มีนางฟ้าแล้ว
ก็ยังมายึดเมืองน้องอีกนะงอน
มาอยู่สไตล์อีกแล้ว
ดู
เซ็ตแท้ๆเฮดเคสิบแปดบวก
เปล่ากดไม่ลงกันสักคนเลย
กู้นะห้ามห้ามลมนะ
กู้ก่อนกู้ก่อน เขามีบินก่อน มีใครบินอาร์ติสตาร์ก็ได้
ภาวนาให้บินสองเซนออก
สี่ร้อยล้าน
โคตรแพงอะครับ
ข้ามาก็คือ
โอ้โห ขี้แตกเลย
โอ้โหสามหมื่นสี่ หาลาก งอนอ่ะ
เฮ้ย
เออมามาลงกันให้เกลี้ยงแหละดีนะ
เฮ้ยมด
ได้เงินด้วยวะ
โหยดูดไปร้อยกว่าล้าน
ได้เงินด้วย
โอ้โหแกล้งจบตายเลย
นะครับบินนะครับโชว์เข้าข้างนะครับ
เฟรม
เพื่อนๆน้องเฟยไม่มีแลนด์มาร์คเลยครับ
ลากบอส
อ่าจะฆ่าเลย
ไม่ลาก ไม่มีปัญญา
ก็มีไม่ไม่ลากลงมา โหแม่โดนบอสแม่อยู่แล้ว
เอ้ย
พี่บอสจะฆ่าผมโอ้ย พี่บอสสงสารมาเถอะเอาจริงๆอ่ะ
เสร็จแน่เสร็จแน่
น้องขอเลยน้องเย็นน้องเข้าใจกัน
บอสบอสเด้งนะ
แฟนมันไม่มีจะไปฆ่าใครได้วะ โคตรงอนอ่ะ ลุมอ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆผมก็ดูน้องเฟรมครับ เรียบร้อยครับไม่น่าจะรอดผมว่า นะครับเหลือแต่เจี๊ยบกับอิดนะครับ แต่เราต้องเอาเจี๊ยบลงก่อนนะครับอันตรายมากเลยมีหมีด้วย ลาคอย <laughs> อ่านะครับเหลือเจี๊ยบแล้วนะครับทีนี้โอ้น่าจะฆ่ายากนะครับ โอ้เขาดักบินเลย เดี๋ยวเรากดกู้คีย์เลยนะครับจังหวะนี้ ไปเก้า ลุ้นแปลนะครับจังหวะนี้ แปลน โอ้โหแปลนไม่ออกนะ เราเมื่อถ้าเราต้องไปเอาเมืองด้านบนนะครับเมืองด้านบนแพง เดี๋ยวเราถอยกลางครับลุ้นว่าจะได้อะไร เก้า โอเคนะครับ ไปสามครับ โอ้โห โอเคเลย สวยแล้วขี้แตกเนี่ยกู โอ้ยตาย ตายเนี่ย โอ้ย ขำๆนะครับแลบได้ เดี๋ยวเราทอยสี่นะครับ โอ้ย เฮ้ยตายตายโอ้โหครับพอหนุนครับเนี่ยโอ้ยบินบินบินยังดีบิน เดี๋ยวมาจัดงานนะครับ จอยมือนี้แพงนะครับ ให้ผมก็เกียบนะครับวันนี้ขี้แตกแน่ เดี๋ยวเราไปรอบินนะครับ โอ้ยออฟฟิศ ผมไม่ได้ใส่ใจมันครับผมผมลืมไป เดี๋ยวเราต้องไปเอาละโคลงมือนี้นะครับ โอ้เขาเป็นสองอีกอ้อยตายตาย เปลี่ยนหลุมดำแน่เลย นี่เขาเป็นตัวเองเลย เดี๋ยวเราจะวางระเบิดไว้นะครับ <laughs> เราจะเอาเงินเขานะครับ เราต้องวางระเบิดไว้ โอเคนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เขาคงหัวร้อนมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราถอดแปลนครับ โอเค วางคู่มือนี้ครับ จะได้แพง นะครับวางแพงแล้ว เดี๋ยวเรารอรอเอาเขาลงนะครับ นี่ครับเขาจะตกแล้วเฮ้ยอย่าเฮ้ยเดินเดินแล้ว เขามีเด้งไหม โอ้ไม่มีเด้ง ตกทีก็ขี้แตกอยู่นะครับ ให้เขาระเบิด โอ้ตายตาย โอ้โหดูดหมดเลยเงินเงินหายหมด จะฆ่าเขายังไงดีเนี่ย มันนั้นแพงวะ เจ็ดโอ้ตกหกขี้แตกเนี่ยกู เอ้ย อือหือ เดี๋ยวเราวางระเบิดไว้นะครับ อ้
ของกินของใช้รถ
<laughs> โอ้ย
ไม่กินมัน
งูจบอีก โม
นอนแล้วลูก
ดูเลยครับจังหวะนี้
เอามาตอนเช้ามาตอนเลย
ดูยัง
มาตอนเช้ากูกูกินต้มเด้อ
อืม แบบนี้ต้องชุดถ้าชุดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันแพงบอก นี่กี่ล้านอืมล้าน โอเคนะครับบิน <laughs> ระวังระเบิดเลยหกสิบโอเค ออกมาให้หมดเงิน ผมจะฆ่าเขายังไงดีเนี่ย โอ้ งานยาวนะครับ เขาไปตกเอง เดี๋ยวเวลาใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปวางระเบิดต่อนะครับ แล้วก็สิบสองนะครับ โอ้ไม่เอาเอาเจ็ด โอ้ย ผมเมื่อกี้กู้ไปตั้งเจ็ดหมื่นครับ น่าจะติดลบเยอะอยู่ ถ้าแพ้นี่ลบเยอะนะครับ เงินนี้โคตรแพงเลย ตายตาย เก้า โอ้ย สิบสอง ตาย ขี้แตก โอ้ย บินบิน โอเคครับยังรอดอยู่ ดับรัวๆครับตรงนี้ เขาวางระเบิด เราไม่ต้องไปครับ เราก็มาลง <laughs> ตรงตู้ของเด่นนะครับ แล้วเราก็จกระเบิดคืนครับ แล้วก็วางคืน นี่ครับ เฮ้ย แปด โอ้ เกือบตาย ดีนะเขามีหลุมดำวางอยู่ ไปไหน <laughs> ออกมาให้หมด <laughs> เออคืนมาให้หมด ถ้าผมโดนล้มนะครับ ผมติดลบเยอะเนี่ย เอ้า เขาซื้อคุกกี้เหรอ โอ้ยังไม่หมด โอ้เขาแลกคืนมาเลย โอ้ลูกใหญ่ผมดูทีเดียวโดนดูทีเดียวหมดเลยนะเนี่ยครับ เดี๋ยวครับทวงเวลาทวงเวลา <laughs> ตัวสี่ครับลงคุกไปเลย เฮ้ยแพทสวยเร็วไอ้สอง โอ้โห โดน บิน โอ้ ไม่บินเลย โอ้โห อันนี้ก็แลบด้วยเหรอ แพ้อะไรยังแลบอยู่เนี่ย โอ้ย ตายตายไม่น่ารอดนะครับ บิน มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห หลุมดำไม่ออก มาตกนี่เร็ว เร็ว เร็ว นี่ ยานะ ยา นี่เอ้ยโอเคแล้วเนี่ย โอเคนะครับ สู้กันไม่ได้ โอ้โห ดีนะครับ ติดลบไม่เยอะ เดี๋ยวเรา กันคะแนนดีกว่า อืม อ่า คลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆที่ดูดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ